ใช่ เราไปที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อ
ครับ
สิบ สเต็ป สิบ เท่าอีกหนึ่งคนพัคซอจุนค่ะ
ครับผม
วันนี้เราจะไปดูลุคของเขาที่เท่มากเลยอะลุคมนุษย์ Chanel ในขณะที่นิตยสาร Vogue Korea ค่ะ ฉบับเดือนพฤศจิกายน สร้างความฮือฮาด้วยการได้ตัวของ G-Dragon ศิลปินแฟชั่นนิสต้าผู้ทรงอิทธิพล แห่งวง Big Bang มาขึ้นปก ทางฝั่งของนิตยสาร ELLE Korea เองค่ะ ก็ไม่น้อยหน้านะคะ ดึงตัวพัคซอจุน พระเอกขายดีแห่งซีรีส์ What's Wrong with Secretary Kim และ Itaewon Class มาขึ้นปกในฐานะ Human Chanel หรือว่ามนุษย์ Chanel ค่ะ กับลุคสุดหรูหราสมราคาที่ได้ขึ้นแท่นเป็น Chanel Beauty Ambassador
โดยพัคซอจุนนะครับพูดถึงความผูกพันกับแบรนด์ Chanel นะครับมาอย่างยาวนานครับเรื่องราวที่หลายคนอาจจะไม่คาดคิดเพราะว่าเขาบอกว่าหลังจากที่ได้งานแรกครับในฐานะนักแสดงเขาก็ได้พาคุณแม่มาที่ช็อปของแบรนด์นี้นะครับเพื่อเลือกซื้อกระเป๋าซึ่งเขายังจำภาพในวันนั้นได้ดีนะฮะคุณแม่ของเขาที่ไม่อินครับกับข้าวของแบรนด์เนมอะไรเลยแต่ในวันนั้นเนี่ยท่านดูตื่นเต้นนะฮะแล้วก็แฮปปี้กับของขวัญชิ้นนี้มากๆนอกจากนี้ครับการได้ขึ้นปก ELLE Korea นะครับครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นความหมายของเขามากๆเลยนะเพราะว่า เจ็ด ปีที่แล้วครับตอนเพิ่งเดบิวต์เข้าสู่วงการนั้น ELLE Korea นะครับคือนิตยสารเล่มแรกๆครับที่เขาได้ถ่ายแบบด้วย
โอ้ครอบครัวมีความน่ารักเนอะกตัญญูเนอะเพราะแบบมีตังค์แล้วให้ของขวัญคุณแม่ตัวเองเยี่ยม
เนาะ จริง อืมนะครับ